เชิญท่านวัชรพลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมวัชรพล โตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนา ผมขออนุญาตได้อภิปราย เกี่ยวกับรายงานผลการพิจารณาศึกษายติเรื่องการศึกษาตรวจสอบและติดตาม การดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพมหานครนครราชสีมาซึ่งเป็นระยะที่หนึ่ง ท่านประธานที่เคารพครับท่านคงจะจำได้ว่าผมเองนั้นเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องรถไฟความเร็วสูงและรถไฟทางคู่เนี่ยผมจะเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาพูดเรื่องนี้มากที่สุด สิ่งที่ผมได้ขึ้นมาพูดในวันนี้ก็คือผมอยากจะบอกกับท่านประธานผ่านไปยัง ท่านประธานกรรมาธิการคมนาคมประธานในการดำเนินการพิจารณาครั้งนี้ว่า วันนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งมีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ยื่นญัตติในการศึกษานั้น ก็เนื่องจากว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่เป็นเมกะโปรเจกต์ ใช้เงินงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง ล้าน ความยาว สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตรจากบางซื่อไปนครราชสีมามีหกสถานี การก่อสร้างครั้งนี้เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีทั้งสิ้น สิบห้า สัญญา สิบสี่ สัญญาก่อสร้าง หนึ่ง สัญญาคือสัญญาระบบ ท่านประธานทราบไหมครับ ผมได้อ่านในรายงานของกรรมาธิการที่ได้ศึกษาแล้ว ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานกรรมาธิการตลอดจนกรรมาธิการทุกท่านครับ ในเอกสารทั้งสิ้น แปดสิบสาม หน้า ผมมีความผิดหวังเป็นอย่างมาก สิ่งที่ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ผมไม่ได้มีอคติใจกับท่าน เพราะผมเชื่อมั่นว่าในการที่เราจะศึกษาโครงการระดับใหญ่ แสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านนั้น ไม่ใช่เป็นประเภทว่าเราจะเอาแค่เอกสารต่างๆมาแปะติด แต่ในนี้ผมดูในเอกสารทั้งสิ้น แปดสิบสาม หน้า เป็นการศึกษาในสามแนวทางเท่านั้นเอง คือศึกษาผลกระทบศึกษาในเรื่องสิ่งแวดล้อม และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการศึกษาเพื่อที่จะหาทางในการดำเนินการแก้ไข เช่นเช่นเดียวกับที่เราได้เห็น Presentation ที่เปิดขึ้นมา ท่านประธานทราบไหมครับ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ได้ลุกขึ้นมาปีกว่า เขาได้ทำหนังสือยื่นไปตามหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นในวันที่เจ็ดสิงหาได้มีการยื่นหนังสือนะครับต่อนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกกำกับดูแลกระทรวงคมนาคม ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวแทนได้ยื่นหนังสือให้กับนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย และในขณะเดียวกันในวันที่ สิบเก้า ธันวาตัวแทนได้ยื่นหนังสือให้กับท่านรัฐมนตรีคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบ นอกเหนือจากนั้นครับในวันที่ ยี่สิบ ได้ยื่นหนังสือต่อกรรมาธิการวุฒิสภาและในขณะเดียวกันก็ได้ยื่นต่อกรรมาธิการคมนาคมและกรรมาธิการวุฒิสภา สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่ผมกราบเรียนครับในเอกสารเล่มนี้ไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่จะให้พี่น้องชาวโคราช ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับว่าผลกระทบที่ใหญ่หลวงต่อพี่น้องชาวโคราชที่พวกเราเรียกร้องนั้นอยู่ในรายงานผลการพิจารณา ท่านประธานทราบไหมครับ สิ่งที่ผมต่อสู้มาโดยตลอดเพื่อพี่น้องชาวโคราชและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คือสัญญา สามขีดห้า ระยะทางประมาณ สิบสอง กว่ากิโลเมตร จากตำบลโคกกวดซึ่งเป็นเขตชุมชนเมืองผ่านตำบลบ้านใหม่ ไปยังตัวเทศบาลนครนครราชสีมา ท่านประธานรู้ไหมครับระยะทาง เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ เมตร เป็นการยกระดับด้วยคันดิน แต่ในขณะเดียวกันครับ บางสัญญาอยู่ในทุ่งนา อยู่ในที่ของที่ไม่มีผู้คนไม่มีชุมนุมชุมชน แต่กลับกลายเป็นยกระดับด้วยต่อหม้อ สิ่งต่างๆที่เรียกร้องขึ้นมาเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ทุกคนยอมรับสภาพความจริงว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เมืองในชุมชนเมืองจะมีการก่อสร้างโดยลักษณะอย่างนี้ท่านประธานดูสิครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการ แต่ในขณะเดียวกันในรายงานผลการพิจารณาไม่เคยศึกษาเลย เหตุผลเพราะอะไรครับ ท่านประธานถึงไม่เคยพิจารณาเรื่องนี้เลยทั้งๆที่พี่น้องประชาชนออกมาประท้วงออกมาเผาโลงศพ เรียกร้องไปถึงผู้ว่ายื่นหนังสือไปแปดเดือน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ไปประชุมร่วมกับพี่น้องชาวโคราชทุกภาคส่วน ทุกคนมีมติร่วมกันว่าถ้าตราบใดที่การรถไฟ ยังดำเนินการออกแบบในลักษณะนี้มันทำไม่ได้ จะกลายเป็นเมืองอกแตก ปัญหาโคราชจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม เพราะฝั่งหนึ่งเป็นมอเตอร์เวย์ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเป็นคันดินและก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงปัญหาจะตามมาครับ มีไหมครับในเอกสารฉบับนี้ที่ทุกคนเรียกร้องว่า ท่านเคยไปสำรวจความคิดเห็นหรือ อี ไอ เอ หรือเปล่าท่านประธานครับผมขอเกินเวลาสักนาทีสองนาทีครับ ท่านประธานเคยไปสำรวจหรือเปล่าครับ ที่เขาเรียกร้องในเรื่องของ อี ไอ เอ ในเรื่องของการทำประชาพิจารณ์ พี่น้องประชาชนชาวโคราชไม่เคยเห็นแบบเลยพอถึงเวลาก่อสร้างทีก็เอาแบบมาให้เห็นทีนึง ทุกคนในพื้นที่เขาไม่เคยร่วมประชุมเลย นี่ต่างหากครับที่จะเป็นการผลการพิจารณาในเรื่องของผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน กับโครงการแสนกว่าล้านบาท สิ่งนี้ที่ผมเรียกร้องที่ผมอยากจะกราบเรียนไปยังประธานคณะกรรมาธิการและกรรมาธิการทุกท่านครับ โครงการเหล่านี้อย่าให้เกิดปัญหาเลยครับ ถ้าท่านเห็นรถไฟทางคู่ที่ก่อสร้าง ถ้าท่านดูข่าวตลอดเวลา อุโมงค์ก็ดียูเทิร์นก็ดีน้ำท่วมตลอด สิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะอะไรครับ เพราะไม่ได้มีการประทำประชาคมเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มีการศึกษาผลกระทบต่างๆเลย เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับ ผมไม่อยากให้ท่านถอนครับ แต่ผมอยากจะกราบวิงวอนท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการทุกท่าน ท่านกรุณาบรรจุเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องชาวโคราช โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวตำบลบ้านใหม่โคกวดและพี่น้องชาวโคราชลงไปในเอกสารเล่มนี้เถอะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วสิ่งที่เขาเรียกร้องมาปีกว่า ท่านกรรมาธิการจะตอบคำถามของคนโคราชไม่ได้เลยว่า ท่านศึกษาแบบใด ปัญหาที่เขาเดือดร้อนแท้ๆกลับไม่มีในเอกสารเล่มนี้กราบขอบพระคุณครับ
ท่านต่อไป